สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ วันนี้นงจะพูดเรื่องเคล็ดบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผลนะคะ ในที่นี้จะพูดถึงการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือการขอพลังบุญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น มาช่วยเกื้อหนุนเรา ให้มีพลังบุญพอที่จะฝ่าฟันและก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเกิดขึ้นมาจากจิตที่มีพลังบุญบารมี ที่มีการสั่งสมบุญมาเป็นระยะเวลายาวนานในหลายภพหลายชาตินะคะ เป็นพลังยิ่งใหญ่ที่มีอยู่ในจิตบริสุทธิ์ หรือจิตละเอียดของผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือเป็นฆราวาส พรหมเทพเทวดาทั้งหลายนะคะ ในสัตว์ในทุกคน ในธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ หากจิตมีความละเอียดบริสุทธิ์แล้ว ย่อมนับได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันทั้งสิ้น แปลความได้ง่ายๆว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีนะคะ บุญบารมีและมีความบริสุทธิ์อยู่ในตัว นั่นจึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงที่มีพลังอำนาจแห่งบุญนั้น และท่านเหล่านั้นสามารถที่จะแบ่งปันบุญไปช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกด้วยค่ะ แต่การที่เราจะไปขอแบ่งบุญหรือขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้น เราก็ต้องมีบุญติดตัวก่อนด้วยนะคะ ด้วยการสร้างบุญค่ะ เหมือนเวลาที่จะไปขอให้คนอื่นช่วยเหลือ อย่างนั้นอย่างน้อยต้องมีทุนของตัวเองบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทุนที่เป็นเงิน ทุนความรู้ความสามารถต่างๆ ในเรื่องของบุญนั้น เมื่อเรามีบุญของตนเองแล้ว แต่ไม่พอที่จะไปถึงสิ่งที่ปรารถนาหรือ ต้องการขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่านะคะ เราต้องรู้จักวิธีการติดต่อเชื่อมบุญกับท่านก่อนค่ะ เราจึงจะนำพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์นั้นมาใช้ได้ค่ะ การเชื่อมบุญนั้นนะคะ เป็นการรวบรวมทั้งบุญเก่าและบุญใหม่เข้าไว้ด้วยกัน เพื่อทำให้บุญนั้นเกิดพลังที่ยิ่งใหญ่และมากพอนะคะ เมื่อรวบรวมบุญได้มากพอแล้วก็จะทำการอธิษฐานจิตส่งบุญ หรืออุทิศไปให้บรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้ไปทำการสักการะบูชา เป็นการให้ก่อนที่จะได้รับค่ะ โดยธรรมชาตินะคะ หากเราต้องการให้คนอื่นช่วยเหลือใดๆเราเนี่ย ตัวของเราเองก็ต้องเคยมีบุญคุณ เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อน หรือรู้จักกันมาก่อนค่ะ เวลาเราไปขอความช่วยเหลือเขาถึงจะกล้าให้ความช่วยเหลือเรานะคะ การเชื่อมบุญก็เช่นเดียวกันค่ะ หากต้องการให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านช่วย เราก็ต้องทำตนของตนเราเนี่ยให้ดีเสียก่อนค่ะ และทำบุญส่งบุญไปให้ท่านเหล่านั้น ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าต้องทำบุญให้มากๆค่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่รู้จะบุญที่ไหนไปส่งให้ท่านได้นะคะ หลายท่านคงจะเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ถ้าไม่มีบุญมากพอจะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่เมื่อบุญได้มาถึงแล้ว แม้เอาช้างมาฉุดหรือแม้แต่ฟ้าก็ไม่อาจจะขวางกั้นได้ค่ะ เพราะอย่างนี้ภายหลังการทำบุญทุกครั้ง พระท่านจึงมักจะบอกให้กรวดน้ำนะคะ ส่งบุญไปให้ผู้ที่เราต้องการอุทิศบุญให้ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ผลบุญนี้ส่งไปถึง ซึ่งการเชื่อมบุญนั้นเราสามารถทำได้ตลอดเวลานะคะ ทุกครั้งที่มีการทำบุญด้วยวิธีมากมายที่ได้กล่าวไปแล้ว อย่างง่ายที่สุดก็คือ เมื่อลืมตาตื่นเช้าขึ้นมาก่อนจะทำกิจกรรมใดๆ ขอให้สวดมนต์ไหว้พระนะคะ อาราธนาศีลห้าและสมทานศีลห้ามาไว้กับตัว เท่านี้ก็เกิดเป็นบุญขึ้นแล้วค่ะ และเมื่อบุญมีพอแล้วก็เชื่อมบุญไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ความเคารพทันทีไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรเลยค่ะ การเชื่อมบุญต้องทำอย่างไร หากลองนึกดูให้ดีๆนะคะ ภายหลังจากที่เราได้ไปทำบุญ จะมีข้อปฏิบัติหนึ่งที่เรียกว่า การกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล และกล่าวคำอนุโมทนาบุญแบบต่างๆ เชื่อหรือไม่การกระทำแบบนั้นเองที่หมายถึงการเชื่อมบุญนะคะ เพื่อหวังจะส่งบุญให้ถึงกับผู้รับ ไม่ใช่เรื่องลึกลับแปลกอะไรเลยใช่ไหมคะ แท้ที่จริงแล้วหากว่าด้วยวิธีการก็คือการแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลและกรวดน้ำส่งบุญไปให้นั่นเองค่ะ การแผ่เมตตานั้นเป็นการเจริญเมตตาให้ตนเองและผู้อื่น โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้จิตใจอ่อนโยน มีจิตเมตตาเป็นที่ตั้งอยู่ในตนเองเสมอ เมื่อพบเห็นสิ่งใดก็มีจิตเมตตาทำให้เป็นที่รักใคร่ของผู้อื่น และจะทำให้ผู้ที่เจริญเมตตาเป็นประจำ กลายเป็นคนที่คิดดีทำดีต่อตนเองและผู้อื่นอยู่เสมอค่ะ ภายหลังการทำบุญแล้วต้องแผ่เมตตาอุทิศบุญให้ตนเอง ก่อนด้วยบทแผ่เมตตาให้แก่ตนเองดังนี้นะคะ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด หลังจากนั้นจึงค่อยส่งบุญนี้ไปให้เราสรรพสัตว์อื่นๆ ด้วยคำแผ่เมตตาต่อเราสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ว่า สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จะได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สำหรับเรื่องที่หลายคนยังมีความกังวลว่า เมื่อทำบุญแล้วไม่ได้กรวดน้ำหรือเลยเวลากรวดน้ำไปแล้วจะทำอย่างไรนะคะ บุญจะลดน้อยลงหรือไม่ มีเวลาของการหมดบุญที่ทำด้วยหรือเปล่า ขอให้เข้าใจว่าบุญนั้นไม่มีกาลเวลา เมื่อทำแล้วยังอยู่ไม่ได้หายไปไหนนะคะ นึกได้เมื่อใดก็กรวดน้ำได้ทันทีค่ะ ขอให้ระลึกถึงบุญที่ทำไว้เป็นสำคัญ การกรวดน้ำให้ได้ผลดีนั้น ให้เทน้ำกรวดลงไปให้ไหลติดต่อกันไม่ให้ขาดสายนะคะ เพื่อให้บุญนั้นเกิดความต่อเนื่องไม่ขาดระยะ เปรียบเหมือนบุญนั้นเป็นกระแสน้ำที่ไหลลงไปสู่มหาสมุทรโดยไหลเป็นสายยาวค่ะ หากขาดหรือไม่ต่อเนื่องกันก็เหมือนบุญขาดช่วงนะคะ มาไม่สม่ำเสมอ ผู้รับก็จะรับบุญแบบไม่เต็มที่ แต่สำหรับผู้ที่มีฌานที่แก่งกล้าแล้ว อย่างผู้กล้าที่ได้ทำการฝึกฝนให้เข้มแข็ง และมีความละเอียดอย่างเราพระภิกษุ เพราะท่านเหล่านั้นได้มีการฝึกฝนจิตมาดีแล้วไม่จำเป็นต้องอุทิศบุญหรือส่งบุญโดยใช้น้ำนะคะ ท่านสามารถโมทนาบุญอุทิศบุญไปถึงผู้ที่รับได้ทันทีค่ะ หรือเรียกว่ากรวดน้ำแห้งนั่นเองค่ะ หลักการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผลนะคะ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผลนั้นจะต้องทำบุญก่อน รวมถึงได้ทำการเชื่อมบุญไปให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงค่อยทำการขอพร ไม่ใช่การติดสินบนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ท่านเกิดกิเลส การขอพรคือ การขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้น มีให้ท่านได้อนุโมทนาบุญความดีของเรา ซึ่งหลายๆคนเข้าใจผิดและเกิดความสับสนระหว่างการขออำนวยพรกับการบนบานศาลกล่าว การบนบานนั้นจะลองเปรียบเทียบดูให้ชัดเจนนะคะ ก็เหมือนกับการที่เราไปขอพึ่งบารมีคนอื่น ถ้าท่านมอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เราได้ เราก็จะตอบแทนด้วยของกำนัลที่ทำให้ท่านเกิดกิเลส ยิ่งไปวนขอในเรื่องที่ไม่ดีด้วยแล้ว ยิ่งไม่เกิดผลใดๆนะคะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีบุญทั้งหลายย่อมไม่ต้องการให้บาปเกิดขึ้นมาติดตัวท่านอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ตัวเราเองที่เป็นคนไปชักชวน เอาของไปล่อใจไปก่อกรรมไม่ดีกับท่านเหล่านั้น ก็ต้องรับบาปกรรมที่ได้ติดสินบนท่านเหล่านั้นไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้าอยากจะบนบานให้ได้จริงๆ สิ่งที่จะนำมาเป็นของตอบแทนท่านก็คือ ควรตั้งเป็นสัจจะ ถือเป็นสิ่งที่รับปากท่านว่าจะสร้างบุญให้เกิดขึ้นต่อเนื่องไปค่ะ เช่นเมื่อได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้วนะคะ เราต้องทำตามสัจจะที่ตั้งไว้ด้วยค่ะ ด้วยการบวช7วันหรือ15วัน อย่างนี้เป็นการสร้างบุญบารมีเพิ่มนะคะ และอุทิศบุญเพิ่มเข้าไปใหม่ ให้ท่านเหล่านั้นมีความสุขมากขึ้น ซึ่งขอสนับสนุนให้ทำได้เลยค่ะ และสุดท้ายที่ขอเน้นย้ำไว้ก็คือ สิ่งที่เราขอจากท่านต้องเป็นสิ่งที่ดีไม่ผิดศีลธรรมนะคะ เท่านั้นรับรองว่าได้สมความปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ การเชื่อมบุญแรกๆนั้น ถ้ายังมีกรรมฝ่ายไม่ดีร่วมกันอยู่มาก ก็อาจจะยังไม่เกิดผลสำเร็จนะคะ ขอให้อย่าหยุดทำการเชื่อมบุญค่ะ เมื่อทำบุญอะไรมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม ให้อาหารสัตว์ช่วยเหลือคน คิดทางกุศลสวดมนต์ใส่บาตร ฟังธรรมชักชวนทนทำบุญ เรียกว่าทำบุญ ช่องทางไหนก็ตามให้นึกถึง ที่ที่ต้องการเชื่อมบุญทันทีค่ะ และอุทิศไปยังทั้ง3ส่วน ตามที่บอกคือตัวเขาเทวดาจำตัวเขา และเจ้ากรรมนายเวรของเขา รับรองว่าสำเร็จทุกรายหรืออย่างน้อยก็จะทำให้สะดวกราบรื่นกว่าที่เราคิดไว้ร้อยเท่าพันเท่าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ